วันนี้มาพัทยานะอยู่ที่ร้านอาฟเตอร์ยำ โอ้โหร้านอยู่ในปั๊มคาเทค อาฟเตอร์ยำสารพัดยำครับ อยู่ในปั๊มคาเทค นี้ คนเยอะ คนเยอะมาก อันนี้ มินิบิ๊กซีมินิ ดูคนเยอะก่อน ลูกค้าเยอะมาก อาฟเตอร์ยำใครทำก็อร่อยนี่
Not the same as normal soup. Like homemade.
เจ็ดจบเผ็ดน้อยครับ
โต๊ะเจ็ดจบเผ็ดน้อย
นี่สี่อยู่ห้า
1.4มีอยู่สองครับ ต่อไปโต๊ะแปดครับ
โต๊ะผมแน่นอนเลย <laughs> วันนี้ มาพัทยารอบสองครับ ติดใจนะฮะ วันก่อนมานี่ยูทูบเบอร์เต็มเลยวันนี้ไปไหนหมดอ่ะ
ไปสาขาเลียบด่วนกับปิ่นเกล้าครับ
ตอนนี้เปิดกี่สาขาแล้ว
แม็กกี่สาขาแล้วสามหรือสี่
ตอนนี้มีระยองปิ่นเกล้าซิตันค่ะ
ระยองด้วย
ครับ
แล้วก็ปิ่นเกล้าด้วย
ใช่ค่ะ
อีกที่หนึ่งที่ไหน
เลียบด่วน
เลียบด่วน
ครับ
โอ้สาม
ขออนุญาตเติมโต๊ะแปดครับ
อ้าวโต๊ะแปดไปแล้ว โอ้โห ได้กินนะวันนี้ได้กินนะ จะได้ไม่กินปลาร้าไม่เป็นนะนี่ อุตส่าห์เนี่ยมาจากใต้เลยนะ มาถึงนี่เลย จริงๆนะจะไปอีสานนะแต่ตั้งใจไว้มาทางนี้ก่อน เดี๋ยวไปทางเกาะเขียว มานี่ติดใจนี่ นี่ติดใจนี่ดู
ครับผม
นี่โอเคฮะให้ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งโอ้โห จบคลิปแค่นี้แล้วกัน โอ้โห คนเยอะมาก ใครต้องการมานะ พัทยา พัทยากลาง อยู่ในปั๊ม
ยำ
ปั๊ม
ครับ
คาเทคนะครับ ตั้งแต่4 โมงถึงโอ้โห สี่ 5 ทุ่มมาทุ่มมาทุ่มโอเค ผมจบคลิปแค่นี้เอาดูป้ายอีกทีหนึ่งอาฟเตอร์ยำ อาฟเตอร์ยำ ไปก่อนครับ